สวัสดีครับสมุยไรเดอร์ครับวันนี้เอ่อ วันนี้ผมพามาดูเอ่อร้าน น่าจะเป็นร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรอ่ะ น่าจะเกี่ยวกับประมาณ modify รถ
ก็เป็นสาพัดช่างไป
นะครับสารพัดช่างนะครับของพี่เดชอยู่อยู่ที่อยู่ที่ละไมนะครับตรงนี้จะเป็นโซนของ ละไมนะครับถ้าใครอยู่ที่สมุยก็ก็จะรู้จักดีนะครับโอเคเดี๋ยวเข้ามาที่ร้านของพี่เดชเลยครับนี่นี่คือเจ้าของร้านนะครับพี่เดชครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เดชเป็น อยู่ในสายน่าเป็นหัวหน้ากลุ่มของ เอ็ม ซี ไหมฮะผมไม่แน่ใจ
อ๋อผมเป็นรองรองหัวหน้า
เป็นรองหัวหน้ากลุ่มเอ็ม
ครับ
ซี สมุยนะฮะใช่ก็จะเป็นสายคลาสสิกนะครับ
ครับ ครับ
พอดีผมได้มีโอกาสเจอพี่เดชนะครับคร่าวๆก็คือตอนที่ผมไปออกทริปที่คีรีวงศ์ที่นครนะฮะไปเจอกันพอดีตอนนั้นตอนนั้นไป
อ่า
ร่วมงาน
ผมไปร่วมงานที่นคร
ไปร่วมงานที่นครนะฮะเป็นงาน
อ่า พลาสติกครับ
คลาสสิกที่นครใช่เราไปเจอกันที่เซเว่นทั้งไปทั้งกลับด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับโอ้
ใช่ นัดนัดเจอกัน
ครับผมเนี่ยมิตรภาพสองล้อพอดีครับผมมาเมื่อกี้ผมเจอพี่เดชกำลังทำงานอยู่กำลังแปลงเจ้า MSX เป็น
อ่าแซ่ตัน
เป็น แซด พันนะครับตามมาดูเลยฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับ ของลูกค้า
ของลูกค้า
ของลูกค้านะครับ อารมณ์เหมือน MSX อยากจะได้เป็นตัว
ตัวแซ่ตัน
แซด พันนะฮะเนี่ยฮะทำได้ครับพี่เดชจัดให้ครับ โอ้แม่เจ้า โอ้โห เนี่ยฮะ รู้สึกรู้สึกตัวนี้จะเป็นเอสพัน
อ่า
ตัวนี้เป็น
จะมา ใช่เป็นลูกผสมลูกผสม
<laughs> ลูกผสมครับโอ้ แน่นอน โอ้ชุดนี้ใหญ่เลยครับเหมือน มันใส่ด้วยกันได้ไงเนี่ย
หนักหนัก ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
<laughs> โอ้โหดูฮะ โอ้ ตัวนี้สั่งมาจากที่ไหนครับ
อ่าสั่งจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
รถเทพ
แต่พี่เดชเห็นเมื่อกี้บอกว่าเอ่อ
มาหลอกว่าอ่ามาทำโครงในโครงด้านในขายึดอะขายึดทั้งหมด
เอามา ครับผมมาทำเอง
ที่มันทำเอง
ทำเองแต่ตัวนี้สั่งมาที่กรุงเทพ
สั่งมาจากนู่น
เป็นไฟเบอร์นะฮะงานไฟเบอร์
ไฟเบอร์ล้วน
แต่ผมว่าถ้ามีคันหนึ่งแล้วผมว่าเชื่อเลยเหลือเกินว่าคนที่ตาม channel นี้จะต้องมีคันที่สองตามมา ตัวนี้ใช้เวลากี่วันครับ
ก็พอสมควรเพราะว่ามันมาเสียเวลาตรงที่ ทำสี
ครับผมเขาทำสีด้วย
อ่าถ้าถ้าตัวทำโครงอะไม่เท่าไหร่ตัวทำตัวขายึดอะ
ไปเสร็จเท่าไหร่ครับพี่เดชประมาณ
ถ้าตัวนี้ถ้าเบ็ดเสร็จเลยนะก็อยู่ประมาณสามหมื่น
สามหมื่นบาทใช่ไหมครับ
หมื่น
ผมว่าไม่แพงนะ ได้ตัวพันไว้ขับด้วย <laughs> ไซส์ไซส์ย่อ mini size mini นะฮะเป็น
ไซมินิ ไซมินิ
เป็นตัวพัน size mini นะครับโอ้สวยนะครับ ดูคร่าวๆเลยนะครับ ใช้เวลานี้ประมาณกี่เดือนครับพี่เดช
ประมาณถ้าเอากันแบบไม่ไม่รีบนะ
ไม่รีบ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนได้ได้สวยๆเลย
อ่าครับ อ่า
คือรวมทุกอย่างแล้ว
รวมทุกอย่าง
สามหมื่นบาท
ได้
ถูกนะ ถูกนะ <laughs> บางทีเราซื้อท่อเราซื้ออะไรตัวแท้อย่างนี้ก็
จะหมดแล้ว
หลักหมื่นกว่าบาทแล้วครับ
ใช่
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย
แต่มันพอแล้ว
อันนี้ได้อารมณ์ตัวตัวพัน
อืม
อารมณ์ตัวพัน
ได้ body ได้แฮนด์ ได้แฮนด์กับโช้คใหม่มา
โอ้
ได้แฮนด์ อ่าโช้ค body ทั้งหมด
ครับผม
บล็อกโคหน้าบล็อกไดมีครบครบชุดนี่อยู่ในสามสามหมื่นนี่ทำสีด้วย
ครับผม โอ้ทำสีด้วย
อ่า
ชุดแฟริ่งด้วย
อืม
มาทุกอย่าง
ครับ
เห็นตัวนี้ ตัวนี้ต่อขึ้นเองใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวนี้ใช้เวลานานไหมครับพี่เด่น
สองวัน
สองวัน
อืม
นี่เชื่อมขึ้นมาเองเลย
เชื่อมเองหมด
เนี่ยสารพัดช่างจริงครับ ดูหน้าไว้ครับ นี่จริง ๆ ครับ ผมยอมใจแกจริงๆฮะ <laughs> เก่งมากครับ โอ้ ผมว่าคันแรกนะ ถ้ามีคันนี้ผมใช่ไหมครับช่างเด่น
คันนี้เป็นคันแรกเลย
คันแรกเลย
คันแรกของสมุย
แล้วผมจะรอดูจริงๆ วันที่เสร็จยังไงรบกวน
วันที่เสร็จก็น่าจะได้ไปเจอกันอีกทีในวันที่ อ่าสองกันยา
ครับ น้องเขาจะทำ
เราก็จะพาไปโชว์ ที่งานคลาสสิก
อ๋อ ที่ไหนครับ
อ่าวัดคุณารามโรงเรียนโรงเรียนวัดคุณาราม
ประชาสัมพันธ์ได้เลย วัดคุณารามเอาที่เดิม
ด้านหลังวัดคุณารามเป็นโรงเรียน
อ๋อจะเป็นโรงเรียนเล็กๆอ๋อ
ใช
ตรงนั้นเล่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะเราจะไปจัดบริจาคด้วย
ได้
อ่าจัดงานแล้วก็มีงาน ทุกอย่างเราให้กับโรงเรียนไปเลย
ผมขอสมุยไรเดอร์เข้ากลุ่มด้วยได้ไหมฮะได้ได้ไปทำบุญด้วยกันเนาะ
ได้ ได้
โอเค
ค่อยแจ้งกันไป
ได้ได้ครับ เดี๋ยวหลังไมค์เนาะพี่เดชเนาะ
ครับผม
ลูกค้าจะทำสีอะไรครับพี่เดช
ตัวนี้ก็จะทำสีฟ้า
สีฟ้า
ฟ้าแก้ว
ใช่ใช่ตัวเหมือนสติกเกอร์ตัวนั้นไหมฮะ
อ่าใกล้ใกล้เคียงตัวนี้
ใกล้เคียงตัวตัวหมวกนี้
ตัวตัวตัวกระป๋อง
อ๋อกระป๋อง
สี
อ๋อจะออกแบบแววๆหน่อยนะฮะ
ใช่เป็นฟ้าแก้ว
โอเค ตอนนี้งานเดินไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่เดช
ตอนนี้ก็เหลือประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ทำสีอย่างเดียว
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ลองลองประกอบให้ผมดูหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นจริงๆ <laughs> ผมรบกวนหน่อยฮะ
แล้วก็แบบข้าว
น่ะเห็นไหมได้อารมณ์เลยครับ เรามองเพลินๆนี่เราได้อารมณ์แล้วนะ
ข้าว
บิวมาแล้วครับ อารมณ์มาแล้ว
จะอยู่ลักษณะขนาดนี้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอดูข้างหน้านะครับ ว้าว ว่าแต่มันจะใหญ่เกินไปไหมฮะ มันไม่ balance กับล้อป่ะ
อ่าก็
แล้วแต่คนชอบอีกแล้วนะ
อยู่ที่เจ้าของแหละอยู่ที่ว่าจะจองนะฮะ
อยู่ที่เจ้าของแล้วเพราะเจ้าของของมา
ครับ
โอเค ถ้าล้อได้ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยนี่ผมว่าแซ่บเลยอ่ะ
ก็ เห็นคุยคุยกันอยู่ว่าเขาจะเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
เห็นเขาว่าเขา งบประมาณเขาอาจจะมีน้อยหน่อย
ค่อยๆทำนะครับของวันนี้ค่อยๆทำจริงๆ
ค่อยๆทำ เพราะถ้า body เสร็จ ล้อไม่มีปัญหาแล้วมันง่าย
ฮะ ครับผม
มันมายากก็ตรงจุดนี้แหละ
เก่งมากครับช่างเดชเก่งมากทีนี้ ยังไงก็คลิปนี้แล้วกันขอต่อเลย <laughs> ขอดูคันเนี้ยชอบ <laughs> โดยส่วนตัวครับชอบมากฮะ
ครับ
<laughs> ตัวนี้เป็น มินิจริงๆมินิแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูมือนะฮะ
นี่นี่
เดี๋ยวดูมือนะครับผมจับแฮนด์นะ นี่ผมจับเบาะแล้วนะครับ <laughs> เล็กมากจริงๆตัวนี้ขายให้ใครครับพี่เดช
เอาของลูกค้าเหมือนกันเขาจะมาทำเขาจะมาวางเครื่อง
เอาเหรอ
อืม
ให้ลูกใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะแบบสายมอเตอร์คอร์สอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมไม่เห็นว่าเอาไว้ขี่เล่น
เอาไว้ขี่เล่นตัวนี้โมไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ค่าค่าทำเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ก็
บอกหน่อยครับเดี๋ยว
ประมาณไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นนะครับ ยอมใจ <laughs> โหสุดๆครับ นี่เป็นเหมือนมอเตอร์คอร์สสายจิ๋วเลยนะฮะเล็กมากครับเล็กมากจริงๆถ้าจะบอกว่าแค่ไหนฮะเดี๋ยวผมวางกล้องก่อน
เอาเอาล้อเอาล้อเทียบ จะรู้เลย
นี่ฮะ โอเคเดี๋ยว
แล้วเอาล้อสิบเจ็ดล้อรถใหญ่ เอาล้อรถใหญ่เทียบแล้วคุณก็จะรู้
เนี่ยครับ เนี่ยครับล้อกับรถเท่ากันเลยช่างเดชบอก โอ้ยอมยอมยอมครับนี่ผมนั่งนี่คงหักเลยนะ
ไม่หักไม่หักแข็งแรง
โอ้โห
แรงอยู่แข็งแรงอยู่
ลูกค้ามาเอาเมื่อไหร่ครับพี่เดช
ยัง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 
อีกนานเนาะ
ก็ บอกแล้วว่ารอคิวหน่อยวันนี้ก็
โอ้นี่เป็นไปตามคิว
ครับ ก็เมื่อวานเพิ่งเสร็จรถกันนี้งอกคันหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว โอเคครับพี่เดชขอบพระคุณมากครับสำหรับการให้ข้อมูลสำหรับรถ เอ็ม เอ เอ็กซ์
ครับ
เป็นตัวพันเนาะ เอ็ม เอ เอ็กซ์ พัน <laughs> โอเคขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ